สวัสดีครับเพื่อนๆผม jayjarern นะครับ วิดีโอนี้ผมจะทำเกี่ยวกับพกอะไรในกระเป๋านะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าเอออยากจะทราบว่าผมเนี่ยพกพวกเครื่องสำอางหรืออะไรกับติดตัวบ้างนะครับ ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพกเครื่องสำอางเยอะเลยนะครับ แต่ว่าด้วยหลายๆเหตุผลก็พอผ่านไปปีสองปีก็เปลี่ยนค่อยๆแล้วก็ลดลงนะครับ แล้วก็มีเครื่องสำอางน้อยลงกระเป๋าที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นคองเค้นนะครับ สีแดงตัวนี้ธรรมดานะครับ ก็จะใส่ใช้ถุงเล็กๆของกระเป๋าผ้าของ Starbucks อีกทีหนึ่งนะครับ ในการใส่พวกเครื่องสำอาง ผมก็ใส่อยู่แค่นี้เอง เห็นไหมนิดเดียวเองนะครับ ของที่พกตอนนี้นะครับ ขั้นแรกก็พูดถึง skincare หน่อยนึงนะครับ ก็มีตัวเดียวก็คือ Fresh Sugar Lip Treatment นะครับ ตัว Original นะครับ ลิปมันไม่มีสีมี SPF สิบห้า ช่วยกันแดดได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skincare ตัวเดียวที่พก บางวันถ้าคิดว่าจะมีการเติมกันแดดก็อาจจะติดกันแดดออกไปบ้างนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้พกประจำ สำหรับเครื่องสำอาง ก่อนจะไปเครื่องสำอางก็อุปกรณ์นิดนึงนะครับ มีอุปกรณ์สองอย่างที่สำคัญเลยแล้วผมก็พกก็จะเป็น Wet Wipe นะครับของ LAMOON ตัวนี้ก็จะไว้ใช้เวลามีเหตุจำเป็นฉุกเฉินต้องการจะเช็ดหน้าหรือเช็ดมือหลังจากเกิดต้อง makeup อะไรกันขึ้นมาเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็น cotton bud ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ คุณผู้ชายที่ makeup เนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายคนที่ต้องแต่งคิ้ว cotton bud เนี่ยจะสำคัญมากมากเลยทีเดียวนะครับ ก็กล่องเนี่ยเป็นกล่องของ MUJI นะครับ จะมีขายใส่ cotton bud ได้พอดี cotton bud ข้างในเป็นของ Evergreen นะครับบัตรเป็นรุ่นธรรมดา มา makeup กันบ้างมีแค่สี่ชิ้นเองนะครับ ที่ตอนนี้พก Yves Saint Laurent Touche Éclat นะครับ Radiant Touch ก็คือตัวปากกาที่เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นเนื้อครีมสามารถใช้ช่วยเพิ่มแสงบริเวณใต้ตาหรือจุดที่ต้องการไฮไลท์ได้ ตัวนี้ผมก็ก็ก็ชอบนะครับ จริงๆไม่ค่อยชอบตัว applicator คือตัวปากกามันอะไม่ชอบวิธีใช้ของมัน แต่ชอบตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขา ผมใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ อีกอย่างที่ใช้กับหน้าที่เป็น favorite อยู่ของผมอยู่แล้วก็คือ NARS นะครับ Radiant Creamy Concealer นะครับ เจ้าตัว Concealer เนี่ยจะเป็นแบบเป็นแท่งนะครับ แล้วก็เอามาแต้มใช้ได้ ผมใช้สี Medium หนึ่ง สีคัสตาร์ดนะครับ เจ้าตัวนี้จะไว้ใช้เวลาจำยามจำเป็นที่เกิด อยากจะปิดริ้วรอยปิดสิวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ คอนซีลเลอร์หรือว่า ใต้ตานิดหน่อยอะไรยามจำเป็นเท่านั้น ก็แทนที่จะต้องลงทางหน้าเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ค่อยแต่ง face คือไม่ค่อยลง พวกครีมหรือ บี บี หรืออะไรบนหน้าเท่าไหร่ แต่ถ้าจำเป็นก็ใช้ตัวนี้ในการปิดเป็นจุดๆไป face ผมก็พกแค่สองชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือเป็น eye eye ของผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ทาตาหรือมัสคาร่าแต่หมายถึงคิ้วนะครับ ก็คือบริเวณตานะครับ คิ้วเนี่ยจริงๆใช้แค่ชิ้นเดียว แต่ผมพกสองอัน ตัวที่ผม favorite และผมชอบมากๆเลยล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ Benefit Gimme Brow นะครับ เป็นมัสคาร่าปัดคิ้ว หัวขนาดเล็กจิ๋วกำลังดีนะครับ สีที่ผมใช้เป็นสี Medium Deep นะครับ รู้สึกเขาจะมีสองสี อันนึงจะน้ำตาลกว่า อันนี้จะค่อนข้างเข้ม เรื่องของคิ้วเนี่ยก็ลองใช้มาหลายผลิตภัณฑ์นะครับ Favorite มาหลายตัว เปลี่ยนมาเรื่อยๆ จากใช้อายแชโดว์มาใช้ดินสอ มาใช้มัสคาร่า หลังสุดเนี่ยก็คือมาติดใจตัวนี้ แต่ทีนี้อีกอันนึงที่ผมก็พกไว้ยามฉุกเฉิน เพราะว่าตัว Benefit เนี่ยบางทีมันก็ใกล้จะหมดหรือมันแห้ง บางครั้งก็ไม่ทันใจ ตัวที่ใช้แต่งคิ้วได้เร็วมาก แล้วก็ ยามฉุกเฉินจริงๆ รีบสุดๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก จะใช้ตัวนี้เขียนคิ้วเลยก็คือ L'Oreal นะครับ Super Liner Brow Designer Pro ที่มีสามหัวนะครับ ผมใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ จะเป็นเบอร์เข้มของเขา เขาก็มีสองเบอร์เหมือนกัน อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นสีอ่อน ด้านหนึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้ว นะครับ ซึ่งตัวนี้คือจุดที่ใช้เยอะที่สุด คือดินสอตัวนี้มันถนัดนะครับ อีกด้านเป็น spoolie แปรงปัดคิ้ว ตรงกลางเป็นอายแชโดว์ซึ่งผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตัวฟองน้ำแล้วก็ shadow ที่เก็บซ่อนไว้เนี่ย ไม่ได้ใช้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ก็ยังชอบผลิตภัณฑ์นี้นะครับ รู้สึกว่ามันกำลังพอดี ก็เป็น makeup เครื่องสำอางทั้งหมดรวมทั้ง skincare ตัวหนึ่งก็คือลิปมันที่ผมพก แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ปัจจุบันพกอยู่แค่นี้เอง จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมพกเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นลักษณะรูปเป็นแท่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าพกสะดวกนะครับ ไม่กินที่ ไม่เลอะเทอะด้วยเก็บเก็บง่าย แล้วก็ใช้ง่ายรวดเร็ว ก็เลยค่อนข้างชอบผลิตภัณฑ์รูปทรงแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ทีนี้ขอพูดถึงบางผลิตภัณฑ์ที่เคยพกอยู่นานเลยเป็นปีเหมือนกัน แต่เราแอบไปหีออกไป <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะครับ แต่แค่ว่ารู้สึกว่าพกเยอะเกินไปมันหนักเกะกะ แล้วก็ แนวคิดเปลี่ยนไป ใช้เครื่องสำอางกับกับตัวเองเนี่ยน้อยลงกว่าสมัยช่วงต้นๆที่ เพิ่งเรียนเพิ่งทดลองมาก็จะแบบเล่นกับมันค่อนข้างเยอะ อะไรบ้าง สมัยนั้นผมจะพกเฟสค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็เป็น favorite อยู่นะ ก็คือซาวาซูนะครับ Perfecting Cushion เป็น cushion ตัวแรกที่ผมรู้จักว่าไม่ใช่ บี บี ตัวนี้เป็นตัวรองพื้นนะครับ ซึ่ง cushion ก็จะเป็นมีพับในตัวนะครับ แล้วก็เปิดมามีฟองน้ำกับรองพื้นที่ใช้ได้สะดวก มันดีตรงที่ว่ามันไม่หกอ่ะ มันสะดวกดี มันเป็นการพกรองพื้นออกไปใช้ พร้อมมีฟองน้ำในตัว ก็เลยทำให้ผมชอบนะครับ นอกจากเจ้าตัว cushion แล้วเนี่ย ก็จะมีแป้งอัดแข็งนะครับ ที่เป็น sheer powder ที่ผมใช้ก็คือ อ่า Les Beiges นะครับของ Chanel อันนี้จะเป็น Healthy Glow Sheer Powder เป็นแป้งแบบ Finishing เบาๆนะครับ ไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นที่เอาไว้ปกปิดอะไร อันนี้เบอร์สิบนะครับ เป็นสีอ่อน ซึ่งก็จะมีแปรงกับกระจกมาในตัวนะครับ แปรง Half Moon Brush ที่โด่งดังของเขา แล้วก็เปิดข้างล่างก็จะมีแป้งอยู่ อันนี้แตกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้ใช้นานใช้จริงเลยตัวนี้ ระยะหลังหลังจากใช้เจ้าตัวเบอร์สิบไปนานๆ สีสว่าง ผมก็มาพกอีกตัวหนึ่งเพิ่มสมัยนั้นนะครับ ก็คือเบอร์ห้าสิบ อันนี้สีเข้ม เอาไว้ contour <laughs> แล้วก็เต็มที่เลยช่วงนั้นมีการพกแป้งฝุ่นด้วย <laughs> ก็จะเป็น Chanel Vita Lumiere นะครับ เป็น Loose Powder Foundation เพราะว่าสนใจที่ตัวผลิตภัณฑ์เขาเป็นแป้งผสมรองพื้นแบบแบบ loose แบบฝุ่น ก็เลยรู้สึกเออสนใจนะ ลองหามาลองใช้ดู แล้วถ้าพกเจ้าแป้งฝุ่นเนี่ยก็ต้องมีแปรงไปด้วย ซึ่งเนี่ยจึงทำให้มันค่อนข้างวุ่นวาย และต้องพกหลายอย่างนะครับ ตอนนั้นก็จะใช้กับตัว Chanel Retractable Kabuki Brush ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พกพาได้เป็นแปรงพกพาอันแรกเลยที่ผมพก แต่ปัจจุบันพวกนี้ไม่ได้พกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกะกะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้น้อยลง มีผลิตภัณฑ์ที่เคยพกที่อยากพูดถึงอีกสักสองชิ้น ก็คือ ดินสอเขียนคิ้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ Chanel Crayon Sourcil นะครับ ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วสีดำสีนัวเบอร์หกสิบ สมัยนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าผมจะมีทั้งสีน้ำตาลก็คือ L'Oreal แล้วก็สีดำตัวนี้ เพราะว่ายังรู้สึกว่าคิ้วธรรมชาติเนี่ยสีดำจะเป็นธรรมชาติกว่า หรือสีเทาก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ดินสอสีเทาตอนนั้นมันมันไม่มี แล้วตอนตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบ fever กับแบรนด์ Chanel มากก็จะเห็นว่า Chanel เต็มเลย แต่ตอนนี้ก็อัปปีออกไปจากกระเป๋าแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นเป็น spoolie นะครับ ไว้ไว้สำรองแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มันเข้มไปหน่อย ในสมัยก่อนเนี่ยผมพกเครื่องสำอางที่เป็นสำหรับลิปด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ลิปสติกแท่งปกติ จะเป็นเจ้าตัว Yves Saint Laurent Rouge Pur Couture Vernis à Lèvres นะครับ เป็นตัวที่โด่งดังของเขา เป็นลิปสติก stain นะครับ เป็นเหลวๆหน่อย ซึ่งติดทนบนริมฝีปาก ก็จะใช้แต้มริมฝีปาก มีสีนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ หรือด้านในอะไรต่างๆ ก็เป็นการเป็นการเล่นนะ ในตอนนั้นที่ยังเอามาทดลองใช้สนุกดี สีที่ผมพกเนี่ยนะครับ ที่ผมลองเทสดูก็จะมีเบอร์ สี่สิบ เบอร์ เจ็ด แล้วก็เบอร์ สอง นะครับ เบอร์ สี่สิบ จะเป็นสีออกนูด ซึ่งผมว่าเป็นธรรมชาติดี เบอร์ เจ็ด เนี่ยจะออกชมพูนิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นสีริมฝีปากธรรมชาติของหลายๆคน และเบอร์ สอง เนี่ยจะออกม่วงหน่อย เบอร์ สอง เนี่ย มันดูแรงไปหน่อยนะ สีออกออกม่วง แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ ในบางทีมันก็เป็นสีปากธรรมชาติของของบางคนเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ปากธรรมชาติผมจริงๆจะออกม่วงนิดนึง ก็ใช้อันนี้แตะด้านในนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็พูดถึงผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหลายตัวนะครับ หลายแบรนด์ อันนี้ก็อยากจะเล่าน่ารู้นะครับ เกี่ยวกับแบรนด์นิดหน่อย เชื่อไหมรู้ไหมครับว่าเจ้าแบรนด์ Benefit เนี่ย จริงๆแล้วเป็นในเครือของใคร Benefit เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Louis Vuitton Moet Hennessy นะครับ แอล วี เอ็ม เอช ก็คือเป็นเครือเดียวกันกับ Louis Vuitton นั่นเองนะครับ เจ้าแบรนด์ Benefit สำหรับ NARS นะครับ ใครทราบไหมครับว่า NARS เนี่ยเป็นเครือไหน NARS ที่คือเครือของ Shiseido นะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่เจ้า NARS เนี่ย เป็นบ้านเดียวกันกับ Shiseido แล้วก็น่ารู้เกี่ยวกับแบรนด์ Yves Saint Laurent นะครับ หลายท่านอาจจะทราบว่าหลายๆแบรนด์ แฟชั่นเนี่ยเขาก็จะมีเสื้อผ้ากระเป๋าอย่าง Chanel ใช่ไหมครับ มีเครื่องสำอาง มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า Yves Saint Laurent ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า มีเครื่องสำอาง มีน้ำหอมเหมือนกัน แต่ความแปลกของ Yves Saint Laurent คือเขาแบ่งบริษัทออกเป็นสองส่วนนะครับ แยกกันบริหารจริงๆ คือเรียกว่าคนละบริษัท แค่ใช้แบรนด์เดียวกัน Yves Saint Laurent ที่เป็นแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเนี่ย ปัจจุบันเขามีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เฉพาะลาย ready to wear ก็คือเสื้อผ้าแบบที่ไม่ใช่กูตูนะครับ เหลือชื่อแค่ Saint Laurent Paris เปลี่ยนโลโก้ด้วย เขาจะตรงนั้นเขาจะไม่ใช้ วาย เอส แอล แล้ว แต่เขายังจะใช้โลโก้ วาย เอส แอล กับ รองเท้ากระเป๋าเครื่องประดับอะไรประมาณนี้นะครับ จากข้อมูลที่หามา ฝั่งเครื่องสำอางน้ำหอมเนี่ยยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้ วาย เอส แอล ยังใช้ Yves Saint Laurent เต็มๆนะครับ ดังนั้นถ้าไปซื้อเครื่องสำอางก็ก็อย่าไปตัดชื่อ Yves ของเขานะครับ <laughs> โอเคนะครับ และนั่นก็น่าจะเป็นการพูดเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมปัจจุบันนี้พกอะไร ที่เป็นเครื่องสำอางเนี่ยไปติดตัวบ้างนะครับ แล้วก็มีการเล่าไปถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ไหนที่พก มากขึ้นไปอีกด้วยนะครับ กันนิดหน่อย โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ถามเข้ามาด้วยนะครับ ว่าเอออยากให้พูดเรื่องนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่สนใจว่าผมพกอะไรนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ